นอกเมืองฉางอัน ถูกความมืดกลืนกิน หูเซิงนำทหารกองพลหลงอู่ที่มีจำนวนไม่มากยืนหยัดต่อสู้ที่ประตูเมือง กองทัพใหญ่ถูกส่งไปคุ้มครองหลี่หลงจีแล้ว บัดนี้คนที่ป้องกันเมืองอยู่ล้วนเป็นทหารที่ถอยร่นมาจากแนวหน้า ค่ำแล้วสมาชิกหน่วยปราบมารยังคงรอ แต่หงจิ้นกับชิวหยงซือยังไม่กลับมา หยางกัวจงพูดเสียงสั่นเครือ พวกเจ้ารอไปถึงเมื่อไหร่กันแน่ อาไทเริ่มนั่งไปติดเก้าอี้แล้วเช่นกัน คอยส่งสายตามองโม่รึเกินเป็นระยะ โม่รึเกินเอ่ยว่า รอคำสั่งของหูเซิงเมื่อใดที่ต้านไม่ไหวแล้วจริงๆ ถึงจะเป็นตาของพวกเรา ไฟสงครามลุกไหม้ไปทั่วบริเวณหน้ากำแพงเมือง ทหารมารเข้าห้ำหั่นกองทัพพิทักษ์เมืองอย่างฮึกเหิมไม่กลัวตาย เมฆดำแผ่ลามมาจนถึงประตูเมืองแล้ว การบุกของอานลุซานคราวนี้ดูเหมือนจะระมัดระวังกว่าเดิมไม่น้อย ราวกับกลัวว่าภายในค่ายตั้งรับในเมืองช้างอันอาจมีกับดักอะไรไม่คาดฝันที่มือปราบมารวางเอาไว้ ปราณมารที่ลอยล่องรุกคืบเข้ามาตามหลังทหารมารต้านไม่อยู่แล้วหูเซิงแผดเสียงถอยก่อน หูเซิงลดคันธนูลงและพาดลูกศรนกหวีดเล็งยิงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของช้างอัน ศรธนูลากเสียงพุ่งฉิวข้ามอากาศไปทางทิศที่ตั้งหน่วยปราบมารลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆบนท้องฟ้าและวาดเป็นเส้นโค้งก่อนตกลงสู่พื้นดินพร้อมกับเสียงหวีดหวิว เสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นสัญญาณของการล่าถอย ทั้งเมืองหลีกหนีกองทัพมนุษย์ไม่อาจต้านทานต่อไปได้อีก เหล่ามือปราบมารต่างลุกพรวดขึ้นทันที โม่รึเกินร้องบอกว่ายายที่หลี่จิงหลงยังนอนหลับอยู่ หยางกัวเจิงเอ่ยถามขึ้นมาว่าพวกเจ้าจะไปไหน ลู่สวีอุ้มหลี่จิงหลงขึ้นรถม้าและพาคนอีกหลายคนออกเดินทางจากหน่วยปราบมารโม่รึเกินผิวปากทีหนึ่งพลางโบกสองนิ้วให้ลู่สวี ลู่สวีผงกศีรษะบังคับรถม้าวิ่งตรงไปที่พระราชวังสิงซิ่งอย่างเร็วรี่ เวลานี้ทั้งหกกองพลและทหารองครักษ์แทบไม่เหลือแล้ว พระราชวังจมอยู่ในความมืดมิดราวกับถูกมรสุมครอบงำ พอถึงหน้าพระตำหนักใหญ่ลู่สวีก็ลากหยางกัวจงเข้าไปแล้วโยนลงพื้น ปีศาจหลีฮื้อเอ่ยถามพวกเจ้าตั้งใจทำอะไรกันนะ เฝ้าอยู่ที่นี่รอจ้างซื่อฝืนลู่สวีตอบห้วนห้วนที่นี่ที่ไหนเด็กน้อยเฉินเฟิงก็ตื่นขึ้นมาหลังจากนอนหลับไปลู่สวีให้เฉินเฟิงนั่งลงบนขั้นบันไดและอุ้มหลี่จิงหลงไปวางนอนบนตั่งของโอรสสวรรค์นี่เป็นบ้านของฮ่องเต้ลู่สวีอธิบายกับเด็กน้อยเจ้าอย่าไปไหนรออยู่ที่นี่แหละเฉินเฟิงพยักหน้างึกงักจากนั้นลู่สวีก็ไปหาขนมที่ยังเหลืออยู่ในวังใส่กล่องส่งให้เขาได้หันไปสั่งปีศาจหลี่ฮือที่นี่ยกให้เจ้าดูแลนะเจ้าจูหลงปีศาจหลี่ฮือได้ยินนั้นก็ขวัญผวาจะให้มันอยู่กับหลี่จิงหลงที่ยังสลบไสลไม่ฝืนและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างรวมถึงหยางกัวจงที่มันหวาดกลัวในที่สุดในชีวิตนะหรือล้อเล่นหรืออย่างไร ไหนบอกว่าจะเฝ้าอยู่ที่นี่ยังไงล่ะปีศาจหลี่ฮือพูดทันทีเอ๊ะปลาหลี่ฮือพูดได้เฉิงเฟิงอุทานเวลาอย่างนี้อย่าเพิ่งมาสนใจว่าหลี่ฮือจะพูดได้หรือไม่ได้เถอะนะปีศาจหลี่ฮือร้องแหวว ลู่สวีสาวเท้าออกไปข้างนอกพลางบอกว่าความหมายก็คือให้เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ ปีศาจหลี่ฮือโผล่เข้าไปกอดขาลู่สวีทันทีทันใดร้องคร่ำครวญเจ้าอย่าไปเลยอย่าทอดทิ้งปลาอย่างข้าไว้ตัวเดียวยังมีคนอยู่เป็นเพื่อนด้วยนี่นาแต่เขาเป็นเด็กเขายังไม่กลัวเสี่ยอี้ด้วยซ้ำแล้วเจ้าจะกลัวอะไร เจ้าไม่รู้หรอกว่าเสี่ยอี้เป็นคนแบบไหนปีศาจหลี่ฮือโวยวายลู่สวีกลับเตะขาสะบัดมันกระเด็นไปก่อนจะวูบตัวหายไปพร้อมกับเสียงชุบเฉิงเฟิงก็ยิ่งปีศาจหลี่ฮือก็ คราวนี้หยางกัวจงรู้สึกจนด้วยเกล้าแล้วจริงๆนำพีวางแผนมาอย่างรอบคอบข้าไปถึงพวกมันทำเหมือนเล่นละครลิงตอนนี้ยังจับเขามาโยนทิ้งไว้ที่ตำหนักใหญ่ของวังชิงซิ่งโดยไม่ดูดำดูดีเสียแล้วเขาพยายามดิ้นแต่จนปัญญากับอักขระที่พันธนาการตนไว้เป็นเพราะเขายอมให้ชิวยงซือมัดโดยไม่ขัดขืนเองมาถึงตอนนี้แล้วไม่มีทางใดให้หลุดพ้นเลยพอเขาหันไปมองปีศาจหลี่ฮือมันรีบหลบข้างหลังเฉิงเฟิงทันทีเจ้ากินไหมเฉิงเฟิงบีขนมตัวเขียวยื่นมาให้ถามปีศาจหลี่ฮือปีศาจหลี่ฮือมองสักพักหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้านี่ก็น่ารักนะเฉินเฟิงก็หืมตอนเด็กๆหงจิ้นคงจะน่ารักเหมือนเจ้าแน่ๆเลยปีศาจหลี่ฮือรำพึง แม้บ้านสกุลเฉินจะยากจนแต่ตอนที่หญิงสกุลต้วนยังอยู่นางก็เลี้ยงดูเฉินเฟิงให้แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านต่อมาได้หลี่จิงหลงเกื้อหนุนจุนเจือก็ทำให้เด็กน้อยได้กินอิ่มท้องได้ใส่เสื้อผ้าดีๆมากขึ้นถึงจะถูกทอดทิ้งมาหลายวัน แต่เพียงเทิดหลันตัวช่วยดูแลให้เล็กน้อยเขาก็ดูไม่ต่างจากตุ๊กตากระเบื้องเคลือบแล้วแล้วท่านน้านั่นล่ะไปไหนเฉินเฟิงถามท่านน้าไปหลบปีศาจอยู่ปีศาจเลยฮือตอบประเดี๋ยวก็มาคนที่เฉินเฟิงถามคือเทิดหลันตัวตอนที่ทุกคนแยกย้ายจากหน่วยปราบมารพวกเขารู้ดีว่ากำลังจะเกิดศึกใหญ่อย่างเลี่ยงไม่พ้นเทิดหลันตัวมีทรกอยู่ด้วยอันตรายเกินไปจึงให้นางไปหลบภัยที่เขาหลีซานชั่วคราวที่แรกก็ว่าจะให้เฉิงเฟิงตามไปด้วยแต่ไม่รู้อย่างไรเด็กน้อยกลับยืนกรานว่าอยู่เคียงข้างผู้มีพระคุณรอจนกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาหลายคนคิดว่าจะให้เทิดลันตัวบังคับพาเฉินเฟิงไปด้วยเลยแต่จู่ๆลู่สุยก็แย้งขึ้นมาแต่ละคนล้วนมีชะตากรรมของตนลู่สุยกล่าวหากเขาเป็นผู้ครองโคมจิตแต่เดิมการอยู่ที่อาจมีวาสนาบางอย่างก็เป็นได้สุดท้ายแล้วทุกคนก็ยอมปล่อยเฉินเฟิงอยู่ข้างกายหลี่จิงหลงต่อเฉินเฟิงดึงนิ้วเหี่ยวแห้งของหลี่จิงหลงพูดว่าเขาผอมจังกินไม่อิ่มหรือไงนะ ก็เขาหลับไปตั้งหลายวันปีศาจหลี่ฮือพูด หยางกัวจงหันมามองเห็นเฉินเฟิงปีนขึ้นบนตัวหลี่จึงหลงเพื่อพินิจพิจารณาใบหน้ายามนิทราของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิด จังหวะนั้นเองหน้าอกของหลี่จึงหลงก็เปล่งแสงรางๆเฉินเฟิงรู้สึกง่วงงุนเล็กน้อยจึงฟุบตัวนอนหลับตาบนตัวหลี่จึงหลงก่อนจะม้อยหลับไป ในโถงหน่วยปราบมารรกร้างว่างเปล่าหลี่จึงหลงน้อยคุกเข่าอยู่หน้าภาพเหมือนพรางจับมือหงจิ้นน้อย ข้าสูญเสียโฉชิงไปไม่ได้โฉชิงไปไม่ได้หลี่จึงหลงน้อยเอ่ยท่านได้โปรดถอนคำสั่งทุกอย่างเถิดขอรับเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดศาสตราวุธทั้งหมดพระอาจารย์นาถพูดเสียงทุ้มต่ำกังวานเจ้าจะได้ศาสตราวุธทั้งหกชิ้นเพื่อกำจัดมารฟ้านี่เป็นชะตากรรมของเจ้า วันข้างหน้าจะมีหนทางอื่นอีกหลี่จิงหลงน้อยพูดจริงจังร่างกายที่กำลังสูงใหญ่ขึ้นคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าพระอาจารย์นาถข้ายินดีใช้พลังแห่งโคมจิตหล่อสามขวัญเจ็ดวิญญาณให้เขาเจ้าไม่อาจครองโคมจิตและสืบทอดพลังของข้าไปพร้อมกันพระอาจารย์นาถพูดเนิบนาบพลังศักดิ์สิทธิ์ขัดแย้งกันข้ากับพลังแห่งทีปังกรไม่อาจอยู่ร่วมกันในกายเจ้าได้ แต่พวกเขาทำได้หลี่เจลงน้อยเสียงขรึม ทุกคนที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ในวันข้างหน้า พวกท่านคุยอะไรกันอยู่นะหงจิ้นน้อยรู้สึกกลัวพยายามสะบัดมือของหลี่เจลงน้อยออกแต่อีกฝ่ายกลับจับไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ทันทีทันใดนั้นเองสรรพสิ่งโดยรอบหมุนคว้างอย่างรวดเร็วหลี่จิ้งหลงน้อยวางข่ายอาคมไว้ที่ลานกลางเรือนที่วาราตรีหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไม่หยุดยั้งใต้แสงสุริยันยามบ่ายหงจิ้นน้อยถูกเขาจูงเข้าไปในข่ายอาคมดังกล่าวเพลิงสีทองลุกโชติช่วงโลหิตไหลซึมทั่วกายาตอนที่วิ่งตามกันบนพื้นหิมะที่ตุนหวงชั่วอึดใจที่รับเชือกจับปีศาจในสถูปพิชิตมังกรตอนกระทันอมจันทร์มาอยู่ในมือที่ภูเขาเดี่ยวในซือเหวยตอนที่กองทัพกบฏบุกล้อมในเหตุกบฏอันซื่อหงจิ้นถูกกลืนเข้าสู่ความมืดไฟสีดำเผาไหม้อาบร่างเฟิงหวงร่อนลงมาหลี่เจิ้งหลงง้างสายเกาทันอมจันทร์แสงสีทองสายหนึ่งฉานฉายทำลายความมืดมิดหงจิ้นน้อยมองดูภาพเหล่านั้นอย่างหวั่นกลัวกรีดร้องเสียงดังหลี่เจิ้งหลงน้อยกอดร่างเล็กบางของเขาไว้ในอกไว้ในอกเงยหน้ารอคอยคำตอบของพระอจลนาถ ในเมื่อหมายจะเปลี่ยนแปลงหนทางข้างหน้าก็มีแต่ความพลิกผันและยากลำบากพระอจลนาถกล่าวข้าไม่สนหลี่เจิ้งหลงน้อยตอบเจ้าอาจทำไม่สำเร็จพระอจลนาถพูดต่อวันใดที่ล้มเหลวแผ่นดินจงหยวนจะเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเจ้าจะจัดการเช่นไรเออข้าข้าเช่นนั้นก็ข้าข้าเถอะหงจิ้นน้อยอยู่ในอ้อมแขนโพร่งขึ้นมากลางปล้องหลี่จิ้งหลงก้มมองคนในอ้อมกอดหงจิ้นน้อยหันเป็นรูปใบหน้าอีกฝ่ายอย่างเข้าใจคนตรงหน้านี้คนตรงหน้านี้ก็เหมือนกับบิดามารดาของเขาที่พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเขาให้ได้คนตายไม่อาจฟื้นคืนเสียงทุ้มต่ำของพระอาจารย์นาถกล่าวต่อให้เจ้าแก้ไขอดีตคนที่ตายไปแล้วอย่างไรก็ไม่มีวันกลับมาอยู่ข้างกายเขาอีกอย่างนั้นหรือหลี่จิ้งหลงพูดอย่างเศร้าใจ แต่ว่าเมื่อเจ้าลืมตาทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตัวข้าจะหวนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นจัดแจงที่ทางของศาสตราวุธทั้งหกให้เจ้าใหม่ หลี่เจิ้งหลงรู้สึกประหนึ่งถูกฟ้าผ่าพูดเสียงสั่นเครือขอบคุณข้าเองก็เบื่อหน่ายกับวัฏจักรที่เต็มไปด้วยการไล่ล่านี้เต็มทนพระอจลนาถก้าวออกจากภาพวาดมาประทับตรงหน้าเด็กชายทั้งสองร่างสวมเกราะทองคำค่อยๆคุกเข่าลงอย่างเชื่องช้ายื่นแขนที่ครอบแผ่นเกราะมาหาหงจิ้นน้อยหงจิ้นน้อยก็อืมเมื่อรู้ทำไมหงจิ้นในเวลานี้ถึงกับรู้สึกว่าเทพนักรบสวมเกราะทองตรงหน้าช่างคุ้นเคยราวกับรู้จักกันมานานแสนนานสุดท้ายแล้วอดีตจะผ่านพ้นมหามายุรีองค์ใหม่กับอจลนาถองค์ใหม่ยังดำรงอยู่ต่างคนต่างมีชะตากรรมของตัวเองพระอจลนาถทิ้งท้ายก่อนที่ร่างจะกลายเป็นฝุ่นแสงแล้วมลายหายไปในอากาศ จบตอน